สบายดีครับ มิตรหมอแคน แฟนหมอกลอง พี่น้องหมอลำ ช่องพ่อใหญ่วัน ลำเพลิน Official ครับ คลิปนี้พาพี่น้องมาเบิ่งบรรยากาศทางหลังที่ว่าการอำเภอยางตลาดครับ เป็นหนองบัวแดง ปีที่แล้วมาบัวเต็มเลย เดิ่นนี่เด้ ปีนี้บัวตายบ่เนี่ย เอานกอีหยังนี่สมาหลายแท้ โอ้ นกเป็ด พุ้นล่ะ ห้อยเต็มมันไม้อยู่พุ้นน่ะ พุ้นล่ะ บินขึ้นแล้วพี่น้อง โอ้ ผู้ข้าลืมย่างมา พาพี่น้องมาชมบรรยากาศ นกเป็ด พุ้นล่ะ ลงเล่นน้ำ โอ้ เก่งแต่ว่าบินไปเป็นลอยลงเล่นน้ำ อองตอง อองตอง อองตองอยู่ ลอยเล่นน้ำตองเล่งตองเล่งอยู่ เอิ้นว่าหยังล่ะ ตองเล่งบ่ เมื่อวานลืมพาพี่น้องมาเบิ่งเฮือนโบราณนี่พี่น้อง ลืมพาพี่น้องมาเบิ่งอันเฮือนโบราณแหม ปีที่แล้วผู้ข้ามาแขวนอู่นอนอยู่นี่แล้ว อยู่ใต้นี่แล้ว ที่ว่ามาเล่นอยู่นี่ครับ เฮือนคลองขามนาดีครับ เฮือนโบราณพี่น้อง มีอยู่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกหลังพุ้นนี่พี่น้องครับ ใช้ได้จริงเลยเนี่ย เพิ่นจัดไว้รองรับพี่น้อง อยากไปไสมาได้พุ้นนี่นี่ครับ สองหลังฝั่งนั้นน่าสิสร้างขึ้นใหม่บ่นี่แหม เพราะว่ามาปีที่แล้วบ่เห็นไหมครับ เฮือนโบราณ ไม่น่าเชื่อว่าหลังอำเภอยางตลาดจะมีสิ่งนี้ซั่นเด้ คอนเทนต์เพิ่นน่ะ นี่ครับ เฮือนบ้านอีสานบ้านเฮาสมัยเก่าเป็นจั่งซี้อีหลีนี่พี่น้อง บ่มีตั้งแต่อันนี้เท่านี้ บ่มีตั้งแต่ตุงเอิ้นใยแมงมุมประดับแค่นั้นเด้ เฮือนเป็นแบบนี้เลยครับ มีนอกซาน เรียกเอิ้นซานเนาะ มีบันได ข้างบันไดนี่ก็สิเป็นแอ่งน้ำ ไว้ถ้าล้าง ไว้ถ้าล้างขายามขึ้น เฮือนสามน้ำสี่ เพิ่นว่า เฮือนนอน เฮือนน้ำ เฮือนบ้านเรือนให้สะอาด น้ำจิตน้ำใจ น้ำหยังแน่ น้ำดื่มติ น้ำจิตน้ำใจ เฮือนสามน้ำสี่ ให้สะอาดอยู่เลย เบิ่งแล้วจั่งแม่นดี อันนี้มาประยุกต์เป็นมี เป็นแบบนี้อีหลีครับ พี่น้อง เฮือนสมัยผู้ข้าก็เกิดทันอยู่ เป็นแบบนี้เลยครับ นี่แหละ ยามผู้บ่าวมาเล่นสาวก็มาพ้อหัวบันไดนี่แหละ เคาะป๊อกๆ บ่เคยไปเล่นแบบนั้นดอกวะ หลังนั้นคือมันสีเก่าๆ พาพี่น้องย่างไปเบิ่งหลังนี้ดีกว่า เพิ่นเฮ็ดกองเฟียงไว้พร้อมเด้พี่น้อง หลังนี้น่าสิเอามาใหม่ละ เพราะว่าปีกายนี่บ่เห็นไหมครับ สองหลังสามหลังนี่ หลังนี้ทรงเก่าอยู่นี่ครับ นี่ครับ เฮือนโบราณ เฮือนบ้านโบราณสมัยเก่าเฮา สมัยแต่พ่อแต่แม่เฮาอยู่แบบนี้นะครับ ขึ้นได้อยู่ เหยียบได้อยู่นี่ครับ ถือว่าเป็นผู้มีฐานะเติบนี่ครับ ผู้มีเฮือนแบบนี้ สมัยตะกี้ครับ เป็นบ้านไม้เนี่ย มีเตาฮาง บ้านเฮาเอิ้นเตาฮางเนาะ ดังไฟอยู่นี่แหละ ทำครัวอยู่นี่เลยครับนี่ ทำอยู่ทำกินทำอาหารอยู่นี่ หม้อแอ่งน้ำก็สิตั้งนี่ ล้างน้ำล้างถ้วยล้างจานก็ล้างลงใต้ล่างเลยครับ บัดนี้ทางใต้ล่างก็เป็นเป็ด เป็นคอกเป็ด คอกไก่ เป็นคอกงัวคอกควายครับ อันนี้แนว <coughs> ฮองหม้อแอ่งน้ำครับ โอ้ คลิปนี้ภูมิใจนำเสนอขนาดพี่น้อง โอ้ นี่พี่น้อง แนวพวกพี่น้องเคยเห็นบ่เนาะนี่เนาะ สมัยแต่กี้เป็นแบบนี้ครับ เบียนหรือโบมใส่ข้าวไว้สำหรับใส่ข้าวพี่น้องนี่ สมัยนี้ประยุกต์มาเป็นสานไม้ไผ่เอาเนาะ เบาๆ เป็นคือกระด้งอะซุมื้อนี้ อันนี้ก็สวยครับ ก็สวยเวลาใส่ตำหูกครับ อันนั้นนี่มันฝาปิดหวด ฝาปิดหวดเวลานึ่งข้าวครับ อันนี้โบมหรือเบียน บ้านแล้วแต่บ้าน บ้านเอิ้นโบมใส่ข้าว เบียนใส่ข้าว โอ้ สุดยอดเลยพี่น้อง เอาไปยามหลังอื่นต่อครับ บ้านโบราณ ยายมี ไผยายมีอยู่เฮือนบ่ ก็สิมาส่องเอิ้นอยู่นี่ตั๊ว เอิ้นอยู่หน้าต่าง <coughs> อีกหลังหนึ่งครับ หลังนี้คือบ่มีเคียงเอเนาะนี่เนาะ มันขึ้นบ่ได้ บ่แม่นไม้ผุติ หลังนี้ครับ ผู้ใดอยากเห็นก็มาเบิ่งเด้อพี่น้อง อยู่หลังที่ว่าการอำเภอยางตลาดครับ เพิ่นจัดแสดงเฮือนบ้านโบราณไว้ครับ น่าดูชม น่าสิซ่อมแซมแล้วก็น่าสิอยู่ได้อีหลีแหละครับ เป็นเรือนรับรอง สถานที่รับรองแขกผู้มาเยือน แขกไปไทมาครับ อันนี้ใหม่ขึ้นมาเนี่ย เพราะน่าสิได้รับการซ่อมแซม มันเป็นไม้ฝาไหมครับ มุงทางเทิงไหม แม่นไม้ฝาบ่ครับ บ่เป็นทรงไม้สมัยเก่า อันนี้เป็นไม้ฝาเฌอร่าข้างเทิงนะครับ มันปั้นลมปั้นทรายหยัง บ่แม่นไม้ครับ อันนี้เป็นกระเบื้อง หลังนี้ก็ใหม่ขึ้นมาเนี่ย หลังนี้ไปประยุกต์เป็นสังกะสีไปแล้ว แต่ก็เป็นทรงเฮือนโบราณอยู่ อีกหลังหนึ่ง เป็นหมู่บ้าน หมู่บ้านเฮือนโบราณครับ หลังนี้มีชื่อว่าเฮือนตำบลหัวนาคำครับ เนี่ย สุดยอดพี่น้อง นี่แหละ สมัยเก่าเฮาอยู่กันส่ำนี้แหละ นี่ถือว่าเป็นคนมีฐานะเติบเด้ คันมีเฮือนไม้แบบนี้ครับ ปกติแอ้มใส่ไม้ฝาสาน สานไม้ไผ่เป็นฝา เฮือนไม้โบราณครับพี่น้อง นี่ครับ พาพี่น้องเบิ่งครับ อันนี้ประยุกต์มาเป็นสังกะสีแล้วล่ะ แต่ว่าสองหลังฝั่งพุ้นครับ เป็นหลังคายังเป็นไม้อยู่ครับนะ อันนั้นเป็นหลังแรก ทางพุ้นนี่เป็นไม้ทั้งหลังเลยครับ หลังต่อมานี่ก็เป็นวิวัฒนาการมาอีกแล้ว หลังนี้สังกะสีหลังคา อันนี้เอาไม้ฝาแอ้มครับ ไม้เชื้อราอีหยังนั่นแหละ อันนี้ก็สังกะสี หม่องนี้นี่น่าสิเป็นไฮ่นาเลยล่ะครับพี่น้องนี่ ตัวนี้อาจจะจัดแสดงเป็นไฮ่นาหรือเปล่า เวลาหน้าไฮ่หน้านาเพิ่นก็ นี่มีฮอยเพิ่นเกี่ยวเฟียงเกี่ยวหยังออกไหมครับ มันก็หว่านข้าวดำนาไว้นี่ล่ะ ก็เลยเข้าบรรยากาศบัดนี้ นี่ครับ บ้านไม้โบราณครับ มีอยู่หกหลัง เจ็ดหลังครับ มีเจ็ดหลังครับ หลังนี้คือจั่งประดับดีแท้นี่ โอ้ โอ้ พ่อแม่ครูบาอาจารย์อยู่นี่บัดนี้ เพิ่นว่า โอ้ หลวงปู่เวิน โอ้ หลวงปู่เวินที่อยู่อันอำเภอเมืองนี่ครับ โอ้ สาธุ สาธุ เพิ่นมาจัดแสดงอยู่นี่ หลวงปู่เวินนะครับ หลวงปู่เวิน คุเนสโล คุเนสโก สาธุ สาธุ ผมก็ว่ามันหยัง เห็นแต่แนมมาคือจั่งประดับงามแท้วะ อะไรแท้เพิ่นเอารูปของหลวงปู่มาประดับอยู่นี่ไว้นี่ครับพี่น้อง เอ้า คลิปนี้ดีๆ พี่น้องเบิ่งให้ได้เลยครับ เฮือนโบราณ หาเบิ่งยากสมัยนี้ครับ นอกจากพื้นที่ของประเทศเพื่อนบ้านแค่นั้นเด้อ จั่งสิเห็นนี่ ของประเทศลาวไปจั่งซั้นนี่ ครับ บรรยากาศกับหนองน้ำหลังที่ว่าการอำเภอยางตลาดพี่น้อง พ้อกันคลิปหน้าครับ สวัสดี บ๊ายบาย ปูนปูน